สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Nissan Almera 1.2V เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 4,000 บาทเองนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถซีดาน 4 ประตู eco car ที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ Nissan Almera 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะเพราะเป็นตัว V นะ เครื่องเสียง AM FM CD แล้วก็ AUX ค่ะ สภาพดีประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ มีที่วางแก้วน้ำที่วางแขนด้วยนะคะใครว่าไม่กว้างนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 4,000 บาทเอง ผ่อนพอๆกับมอไซค์นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ อาชีพค้าขาย ขอให้มีสัญญาเช่านะคะ ติดแบล็คลิสต์ดาวเยอะนิดนึงนะ โทรปรึกษาได้เลยค่ะ ออกรถได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะทำงานบริษัทมีเครดิตเกิน 1 ปี ผ่อนบ้านผ่อนรถตรง ผ่อนบัตรเครดิตตรงนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซินนะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดาน eco car 4 ประตูนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะ เชียร์เป็นคันนี้ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 4,000 บาทเองนะคะ Nissan Almera 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ